สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับนายล่าพา Speak English อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะไม่พา Speak English นะครับ แต่ว่าจะมาอัปเดตนะกิจกรรมทางเว็บไซต์ Gebsatang dot com นะครับ เขามีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ให้เพื่อนสมาชิกของเว็บไซต์นะสามารถที่จะลุ้นนะฮะได้ก็คือเขาเรียกว่าหลุมเทรดนะลุ้นโชคนั่นเองนะฮะมันเป็นยังไงหลุมเทรดลุ้นโชคนะฮะเป็นกิจกรรมแบบไหนเดี๋ยวเราเข้าไปในเว็บไซต์ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ Gebsatang dot com กันเลยนะฮะเมื่อเราเข้าไปเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวเพื่อนก็จะต้องล็อกอินก่อนนะครับ หรือว่าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ล็อกเอ่อยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะเพื่อนจะสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะฮะเดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าก่อนนะครับเพราะว่าผมเคยสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับสมมติว่าผมล็อกอินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะใครที่เล่นมือถือนะฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นคอมพิวเตอร์มันก็จะง่ายหน่อยนะครับสำหรับมือถือเองก็จะมีตรงนี้นะครับเพื่อนมีสามขีดนะฮะเพื่อนก็กดเข้าไปสามขีดที่มุมซ้ายนะฮะและหลังจากนั้นเพื่อนก็จะเห็นเมนูที่อยู่แถบข้างๆเนี่ยนะครับเพื่อนก็ทำไงก่อนนะเพื่อนก็กดที่ชำระเงินนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็กดแจ้งถอนเงินนะครับ แต่เพื่อนครับผมอยากจะบอกว่านะครับก่อนที่เพื่อนจะเล่นกิจกรรมนี้เพื่อนจะต้องนะสมัครเป็นสมาชิกก่อนแล้วหลังจากนั้นนะเพื่อนก็นะครับคือเว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์สำหรับการสะสมเงินโดยการชมวิดีโอจากทางเว็บไซต์แล้วเราสามารถที่สะสมเงินได้นะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ก็บอกไว้เลยนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเงินภายนอกเนี่ยฮะเข้ามาทำการเทรดเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนสามารถที่จะใช้เงินจากการสะสมรายได้นะฮะโดยการชมวิดีโอจากทางเว็บไซต์แล้วเราสามารถที่จะเทรดนะเงินรายได้สะสมที่เราทำมาได้นั่นเองนะครับเพื่อนครับ นะเมื่อเพื่อน มีรายได้นะครับตรง พอเพียงพอนะฮะสำหรับที่การเล่นกิจกรรมนี้นะ เท่าที่ผมสังเกตดูนะกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนสะสมรายได้นะฮะจากการชมวิดีโอทางเว็บไซต์เสร็จผมได้หนึ่งบาทห้าสิบเพื่อนก็สามารถที่จะเล่นกิจกรรมนี้ได้เลยนะฮะเป็นการเทรดแล้วก็การเพิ่มนะครับรายได้นั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนมาดูนิดนึงนะครับว่าเมื่อเรากดไปตรงที่แจ้งถอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนและนี่ก็คือรายการถอน นะครับที่เราสามารถทำได้นะครับนั่นก็หมายว่า เมื่อเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะเพื่อนจะเห็นแต่ตอนท้ายๆนะครับบอกว่านี่คือลักษณะ นะของตัวที่เราสามารถถอนได้ก็คือนะครับเราสามารถที่จะนะครับทำการถอนหนึ่งบาทนะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท ตรงนี้หมายความว่าไงในกิจกรรม นะหลุมเทรดลุ้นโชคนะฮะ ในหลุมเทรดลุ้นโชคเนี่ยฮะก็จะมีหมายเลขอยู่นะครับเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนเข้าไปดูในวิดีโอที่เขามีตัวอย่างนะครับในช่องของ นายหล้า พา Speak English นะครับเพื่อนก็จะเห็นนะครับว่าในหลุมเทรดมีลักษณะเป็นยังไงนะครับและทีนี้ถ้าเกิดเรานะครับผมเลือกอันตรงที่ว่านะครับผมจะถอนหนึ่งบาทนะฮะแล้วก็ ค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทความหมายก็คือนะครับผมนะใช้ มูลค่าในการเทรดแค่หนึ่งบาทนะครับผมเทรดหนึ่งบาทแล้วก็ผมจะนะลุ้นหมายเลขนะครับในหลุมเทรดลุ้นโชคเนี่ยก็คือหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้อันที่สองถ้าเกิดผมนะฮะใช้หนึ่งบาทในการเทรดนะครับ แล้วผมเลือก ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยนั่นก็หมายว่าผมกำลังเลือกหมายเลขสองนั่นเองนะครับส่วนตัวอื่นนะฮะหมายเลขหนึ่งก็จะมีตั้งแต่หนึ่งถึงห้าก็คือหมายว่าเราสามารถที่จะเลือกนะฮะได้ตั้งห้าหมายเลขนั่นเองนะครับเพื่อน ศูนย์จุดห้า เลยทีเดียว สำหรับหมายเลขสองนะฮะเราก็สามารถเลือกได้นะ ศูนย์จุด หนึ่ง ศูนย์จุดสอง จนถึง ศูนย์จุดห้า ก็แสดงว่าถ้าเกิดเราเทรดสองบาทเราสามารถเลือกได้นะตั้งห้าหมายเลขสำหรับนะครับเทรดสามบาทนี่ก็จะมีค่าธรรมเนียมศูนย์นั่นก็จะหมายว่าเราไม่สามารถเลือกหมายเลขอื่นได้นอกจากตัวมันเองคือหมายเลขสามนั่นเองนะครับเพื่อน สี่ก็เหมือนกันนะฮะมีค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนั่นก็จะหมายว่าเราไม่สามารถเลือกอื่นเราเทรดสี่บาทแต่เราก็จะเลือกหมายเลขสี่นั่นแหละนะครับ ต่อไปอีกอันนึงก็คือห้าบาทเราก็ถ้าเกิดเราเลือกห้าบาทเราเทรดห้าบาทเราก็จะนะครับเลือกหมายเลขนะครับห้าคือตัวมันเองนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะตอนนี้เวลาอยู่ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับผมจะลองนะฮะลุ้นในรอบเที่ยงวันนะครับคือจริงๆแล้วนะ อ่ามันจะมีตั้งสี่รอบนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้า สิบเอ็ดโมงห้าสิบสามนะผมจะลุ้นในรอบเที่ยงวันนะฮะผมจะนะทำการถอนหรือผมจะทำผมจะเข้าร่วมกิจกรรมผมทำการถอนและอันนี้ก็คือส่วนที่ผมสามารถถอนได้นะครับผมมาดู ผมจะลองเล่นนะครับ ผมจะลองเทรดแค่หนึ่งบาทแต่ผมจะลุ้นที่หมายเลขห้า แบบนี้นะครับเพื่อนๆ พอผมทำแบบนี้ปุ๊บซึ่งสังเกตดูความหมายก็จะคือผมจะเทรดที่หนึ่งบาทนะฮะผมจะเล่น ในเทรดลุ้นโชคครั้งนี้แค่หนึ่งบาทนะฮะแต่ว่าหมายเลขที่ผมจะนำไปลุ้นก็คือหมายเลขห้านั่นเองนี่คือความหมายนะครับเพื่อน หลังจากนั้นเพื่อนเลือกเสร็จปุ๊บเพื่อนก็กด นะฮะ submit เลยนะฮะแล้วก็ทางเว็บไซต์ก็จะแจ้งเตือนบอกให้เรายืนยันนะครับสำหรับการเทรดครั้งนี้ผมกดยืนยันนะครับแล้วมันก็จะบอกว่ามันซึกเรียบร้อยนะผมกดตกลง แค่นี้เองนะครับเพื่อนเราก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมได้โดยการเทรดทีนี้เพื่อนสามารถไปตรวจดูว่าเราเอ่อทำการถอนสำเร็จไหมก็ไปสังเกตดูนะครับตรงนี้ก็มันจะรายงานเป็น รายงานเป็นแบบ อันเก่าสุดนะฮะแต่เพื่อนสามารถทำให้มันเป็นใหม่ได้นะก็ก็มาคลิกตรงนี้ครับเพื่อน คลิกตรงนี้จะมีลูกศรอยู่นะผมคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บเอ๊ะมันก็จะ กลับด้านนะฮะก็หมายว่ามันจะนะครับรายงานในส่วนที่เป็นอันล่าสุดนะครับตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรานะ มาดูตรงนี้ที่เรา request ไปนะฮะนี่คือส่วนสีส้มๆนี่จะหมายถึงการ request เข้าไปนะครับ นั่นก็หมายว่าเพื่อนนะครับ request เข้าไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็แค่รอนะครับทีมงานนะครับให้ ทำการนะครับอนุมัติ <laughs> การ ถอนของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นนะสิ่งที่เพื่อนสามารถทำได้ก็คือนะครับตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านะฮะเพื่อนก็สามารถที่จะเข้าไปลุ้นนะฮะวิธีการลุ้นก็คือเราก็ไปที่นะครับ นะ ช่องของ เนี่ยแหละฮะก็คือ นายหล้า พา Speak English นะแล้วก็เข้าไปดูในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้นะฮะก็จะมีวิดีโอนะครับอัปเดต นะครับทุกๆวันเลยนะฮะตั้งแต่รอบ นะครับแปดนาฬิกานะครับมีสี่รอบนั้นเพื่อนนะรอบ สิบสองนาฬิการอบ นะครับสิบหกนาฬิกาแล้วก็รอบ ยี่สิบนาฬิกานะฮะที่ผมเล่นเมื่อกี้นะฮะผมจะเล่นในรอบเที่ยงใช่ไหมฮะแต่อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะเพื่อนนะกิจกรรมจริงๆที่เขาจะเริ่มทำนี่ก็คือ น่าจะเป็นในวันที่ยี่สิบนะฮะแต่ตอนนี้เราก็ นะประชาสัมพันธ์ก่อนนะสำหรับเพื่อนที่เตรียมตัวที่จะเล่นนะครับในกิจกรรมอันนี้ก็คือหลุมเทรดลุ้นโชคนั่นเองนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนก็สามารถเข้ามาดูนะครับได้นะมาลุ้นได้นะครับใน YouTube นะในช่องของ นายหล้า พา Speak English นะซึ่งก็จะมีการอัปโหลดนะครับในรอบแต่ละรอบนั่นเองนะครับเพื่อน นะถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดเราในในรายละเอียดถ้าเกิดเพื่อนเข้าไปที่เว็บไซต์นะฮะในรายละเอียดของ กิจกรรมพวกนี้เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูตรงนี้ได้เนี่ยเห็นไหมฮะมีประกาศทาง นะครับเว็บไซต์เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูตรงนี้ได้นะฮะในนี้ก็จะเป็นลักษณะบทความนะครับแล้วเขาก็จะพูดถึงรายละเอียดนะฮะว่าเราสามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้ยังไงนะครับเมื่อกี้ผมทำให้ ไปดูโดยการถอนเงินก่อนนะครับถอนเงินแล้วก็หลังจากนั้นเหมือนกับ เราจะเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองแล้วเขาก็จะบอกวิธีให้นะครับว่าเมื่อเราถอนเสร็จปุ๊บเรา จะทำยังไงต่อนะครับในนี้บอกรายละเอียดมากมายนะครับเพื่อนสามารถที่จะไปเช็คในรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ นะสิ่งที่ นะในนี้เขาบอกว่าหลังจากที่เรา นะทำการเทรดสำเร็จเมื่อมีการลุ้นโชคใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราได้โชค นะได้หมายเลขที่เรา นะครับ ลุ้นไปอย่างเมื่อกี้ผมลุ้นหมายเลขห้าใช่ไหมพอถึงเที่ยงเสร็จปุ๊บนะฮะปรากฏว่าในรอบเที่ยงนะฮะหมายเลขห้าเป็นหมายเลขที่ นะ ออกนะครับก็คือหมายว่าตรงกับหมายเลขที่เราลุ้นนั่นก็หมายว่าเราก็จะได้นะผลตอบแทน หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คำว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้หมายความว่าไงเพื่อน ก็จะหมายว่านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายว่าเราจะได้ของเก่าคืนนะฮะเมื่อกี้ผมเทรดหนึ่งบาทใช่ไหมตอนนี้ผมก็จะได้นะถ้าสมมติว่าผมเทรดสำเร็จนะแล้วก็ได้หมายเลขตรงที่เราเทรดนะครับ หมายเลขห้านะผมก็จะได้หนึ่งบาทกับอีกแปดสิบสตางค์ในรอบเที่ยงวัน นั่นนะครับและหลังจากนั้นเราก็สะสมนะเราสามารถสะสม รายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนครบสามวันครับเพื่อนแล้วหลังจากนั้นทางเว็บไซต์นะทางทีมงานก็จะโอน เงินเข้าช่องทางนะที่เราสมัครกับเว็บเว็บไซต์ไปนั่นเองนะครับ นะสามวันนะครับในสามวันก็จะมีการโอนหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ นะทางเว็บไซต์บอกอย่างนี้สำหรับวันนี้ก็ถ้าเพื่อนต้องการรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเพื่อนก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้แล้วก็เพื่อนสามารถถามคำถามไปทางทีมงานได้นะทีมงานของเว็บไซต์แล้วเขาก็จะ อธิบายให้เรานะสามารถนะติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ได้นั่นเองนะครับเพื่อนครับ สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม